สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับผม วันนี้กับบรรยากาศ มุม location สวยๆเลยนะครับ บริเวณ ตะ บริเวณสะพานป่าโมกนะครับ วันนี้นะครับเป็นหน้าที่ของพี่ เรือ เหล็กนะครับ ดึงเรือโป๊ะ ซึ่งเป็นเรือเบามาจำนวน สี่โป๊ะเรือเบานะครับ แต่ นี่ครับผม วันนี้เป็นเรือเบานะครับ เรือลำนี้ เพิ่งเคยเจอนะครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับ เป็นหน้าที่ของพี่ เรือเหล็กนะครับ นะครับ สวยๆมาเลยนะครับ พร้อมกับบรรยากาศที่สวยนะครับ ผมว่าเป็นมุมและ location อะไรที่สวยอยู่นะครับ วันนี้นะครับ มาแล้วครับผม โอ้บรรยากาศสวยมาก และวันนี้นะครับ ก็จะมีเรืออีกหนึ่งลำนะครับ คือเรือยนต์ แก้วทองเจริญทรัพย์สามนะครับกำลังมานะครับ มาเช้าตอนหกโมงกว่าๆนะครับ ได้ทักไปถามกันว่าคุณน้าอยู่ไหน คุณน้าบอกอยู่ตรงวัดจุฬานะครับ แต่ก็คงจะมาถึงนี่นะครับผมบริเวณแถวนี้นะครับ นี่นะครับ แต่เรือลำนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ ยังไม่เคยเห็นนะครับ จะเห็นแค่วันนี้แหละครับ บรรยากาศสวยมากเลยนะครับ location นี้สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ ชื่อเรือยนต์ว่า ชอ ชอเพชรโสธรหรือเปล่าครับ โอ้ถ้าอย่างนั้นก็ สุดยอดนะครับ แล้วก็เรือข้ามโป๊ะว่าสิทธิ์โสธรเหมือนกันนะครับ ชอเพชรโสธรนะครับวันนี้ ชอเพชรโสธรนะครับ เป็นพี่เรือ ที่เรือโป๊ะเคนวสิทธิ์โสธรนะครับ วิ่งมารับอะไรเอ่ยนะครับ ไปแล้วครับผมผ่านสะพานป่าโมก ไปแล้วนะครับ ชื่อเรือยนต์ว่าเรือยนต์ชอเพชรโสธรนะครับ หรือว่าพี่เบามีเรือยนต์ เรือใหญ่สวนออกหรือเปล่าครับหรือว่าชะลอยังไงเอ่ย วัดจุฬา อ่านะครับผม นะครับ น่าจะมีเรือสวนขึ้นไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดพี่ๆเริ่มเริ่มเริ่มช้าแล้วนะครับเริ่มดึงช้าหลบแล้วนะครับ นะครับ รอดูก่อนนะครับ เห็นพี่เบาๆแล้วดึงหลบ หรือจะมีเรือสวนออกเป็นเรือหนักเรือน้ำตาล ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจ ตัวพี่ดึงหลบเลยอะนะ หรือจะมีเรือเป็นเรือหนักเรืออะไร สวนออกนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าพี่ดึงหลบแล้วนะ และก็ได้รับข่าวข้อมูลนะครับ น่าจะมีเรือวิ่งออกแน่นอนนะ เพราะพี่ดึงหลบแล้วนี่พี่เรือดึงดึงหลบแล้วนะครับ พี่เรือเบาดึงหลบแล้วนะ นะครับน่าจะมีเรือออกแน่นอนนะครับ นี่ครับเป็นวิถีชีวิตนะครับบรรยากาศ